โอเคครับ ก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel นุนินะครับ จากที่ผ่านมานะครับ ก็มีกิจกรรมใหม่นะครับ เป็น skin ปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะที่เข้ามาใหม่ นี่เลยครับผม Evo เอ็กซ์ เอ็ม แปด ผู้พิทักษ์โชคชะตานะสำหรับ skin ปืนนี้นะครับ ค่าสถานะปืนบวก damage สอง บวกอัตราการยิง หนึ่ง และลบความเร็ว reload หนึ่ง นะ skin นี้นะครับก็เป็น Evo สีแดงนะครับผม ก็สวยมากนะครับ เป็นเรืองแสงนะ สีฟ้าขาวประมาณนี้นะครับ ลายสายฟ้าด้วยนะครับผม ก็เหลือเวลาอีก ยี่สิบเก้า วันนะสำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็มาหมุนกันได้นะครับ ในหน้า Lucky Royal Evo เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะ เดี๋ยวผมก็จะทำการหมุนนะ เลือก สองสิ่งที่ไม่อยากได้นะครับ ก็เลือกเป็นนี่เลย แล้วก็เป็นล่มแล้วกัน กดยืนยันครับผม หมุนครั้งแรก เก้า เพชรฮะ เรามีเพชรอยู่ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด เพชร หมุนครั้งแรก เก้า เพชร จัดมาครับผม ถ้าได้นี่ดวงดีจัด โอ้โห ได้เป็น skin What the fuck skin คู่หู Frost King นะครับผม กดตกลงครับผม ครั้งที่สอง ยี่สิบเก้า เพชรครับ จัดมาฮะ มาครับ มาไหม มาไหม โอ้โห ได้เป็นกล่อง เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับ เป็นน่าจะเป็นโทเค็นนะ ดูอัตราการ drop สิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จัดมา สี่สิบเก้า เพชรครับ โอ้โห ผ่านไปแบบหน้าตาเฉย อันนี้ก็เป็นกล่อง skin ของ เอ็ม หกสิบ นะ เปิดเลยแล้วกัน ได้เป็น เอ็ม หกสิบ Victory Wing นะครับผม กดตกลงครับ แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ครั้งนี้ครับ เก้าสิบเก้า เพชรนี่ของทองทั้งนั้นเลยนะครับผม เพื่อไม่ให้เสียเวลาจัดไปครับ ขอเป็น เอ็กซ์ เอ็ม แปด ละกัน โอ้โห ไม่ได้นะ ได้เป็น ได้เป็นบอร์ดผู้คุมกฎแห่งโชคชะตานะครับ ตกลงฮะ บอร์ดนี้ไม่ค่อยอยากได้สักเท่าไหร่นะ เอ็กซ์ เอ็ม แปด เลยละกัน ตานี้แหละ ของดีต้องมา อือหือ ตกลงครับผม ครั้งนี้ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชร ขอเลยครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด จัดมาครับผม โอ้โห ได้เป็นอะไรเนี่ย What เครื่องปฏิกรณ์ไฟฟ้า อันนี้คืออะไรครับ มันคืออะไรอะ เครื่องปฏิกรณ์ไฟฟ้า อ๋อ กล่องศพนะครับผม กดตกลงฮะ สามร้อยเก้าสิบเก้า เพชร อันนี้ก็เป็นกระเป๋านะ กระเป๋ากับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ผมก็เลือกเป็น เอ็กซ์ เอ็ม แปด ครับ เพราะว่าต้องได้แล้วล่ะจังหวะเนี้ย มาเหอะ เออเหอะ กระเป๋าออก What the fuck กดตกลงครับผม ครั้งสุดท้ายครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด มาละ หมดไป หลายเพชรอยู่นะครับ จาก หกพัน กว่านะ หกพันเจ็ดร้อย นะ เหลือ ห้าพันหนึ่งร้อย นะครับผม หมุนหมดทั้งกระดานนะครับ ก็ถือว่าเกลือมากนะฮะ น่าจะออกตั้งแต่แรกๆนะ ไม่เกินสัก สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรอะไรอย่างงี้นี่ คุ้มอยู่นะครับผม และไม่รอช้านะครับ ไปดูของที่เราได้มากันเลยนะ กล่องโทเค็นอัพสกินปืนนะ ก็เปิดครับ โอ้โห ได้มา เก้า อันนะ
ว้าว
ได้กล่องความทรงจำครับ เปิดไปเลยสองแน่ ก็ได้มาตามนี้นะครับผม แต่ว่าเสียเพชรไปเยอะหน่อยนะ สกิน เอ็กซ์ เอ็ม แปด นี่มาแล้วครับผม นี่สำหรับเลเวลสองนะ ต้องเพิ่มเป็น สามสิบ อันนะครับ ใช้หิน สามสิบ อันเลยนะ มันก็สวยนะครับสำหรับสกินนี้ ถ้าให้เปรียบเทียบกันระหว่างสกินของหินแปลงร่าง ผมน่าจะเลือกหินแปลงร่างดีกว่านะ เพราะว่ามันก็เพิ่มอัตราการยิงเหมือนกันนะครับ อันนี้เพิ่ม damage และเพิ่มอัตราการยิงนะ เราก็ยังไม่ได้ใช้นะครับ เราก็ใช้ เอ็กซ์ เอ็ม แปด Monster ไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าสกินนี้ถ้าไม่ได้อัพนี่มันเสียเปรียบเขามากนะครับ และใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่มารับชมนะครับผม บ๊ายบาย